ช่วงนี้กลับมาทึ่งกันต่อค่ะ เปิดมาปีใหม่วันแรกเราก็พาไปทึ่งกันเลยนะคะ
อืม
กับสิ่งก่อสร้างน่าทึ่งที่ไม่น่าเชื่อค่ะว่าจะเกิดมาในยุคโบราณ
แน่นอนถึงแม้จะเป็นวันขึ้นปีใหม่แต่เราก็เอาของเก่าๆมาให้ดูได้นี่
ค่ะ ฟังแล้วเอ๊ะ
เกี่ยวกันไหมฮะ
ฟังแล้วเอ๊ะยังไง
เกี่ยวกันไหมฮะแต่เป็นของเก่าที่มีคุณค่า
อ่ะ ใช่แล้วค่ะ
น่าทึ่งมีประโยชน์นะฮะเป็นสาระความรู้รับปีใหม่กันนะครับ
อ่าถูกต้องค่ะ งั้นเราไปเริ่มที่แรกในวันนี้กันก่อนเลยดีกว่านะคะ กับสิ่งก่อสร้างที่นี่เลยค่ะ เขาคือเมืองใต้พิภพโบราณเดรินกูยู
อืมเดอรินกูยูหรือว่ากูยูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ
อืม ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
นะฮะถูกค้นพบเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบที่ประเทศตุรกีเพราะว่าบ้านสมัยใหม่บนพื้นดินเนี่ยมีการซ่อมแซมนะก็เลยขุดขุดขุดไปเจอจ้าเอ๋กันพอดีเลยนะฮะโชคดีนะที่ตลอดทั้งสิบแปดชั้นของเมืองใต้ดินนี้ถูกทิ้งร้างไว้และไม่ได้คลาคล่ำไปด้วยฝูงชนคนใต้ดินก็คือไม่มีคนอยู่อาศัยนั่นเองนะฮะ
ค่ะ สิบแปดชั้นเหรอคะ
อือหือนี่ท่านผู้ชมดูภาพต่อไปนะ
เขาขุดลงไปสร้าง สิบแปดชั้น
นี่ นี่คือผังของเมืองนะที่คาดการณ์กันว่าน่าจะมีสภาพเป็นแบบนี้
โอ้โห
อื ม
สุดยอดเลยนะคะ นี่คือภาพตัดมาให้ดูค่ะเขาบอกว่าหลังจากหลบซ่อนเอ่อใต้จมูกชาวตุรกีนะคะมาหลายศตวรรษค่ะเดรินกูยูนี้
ครับผม อยู่ใต้จมูกเลยนะฮะ คือไม่มีใครเห็นเลยนะฮะ
ถูกต้องค่ะ คือเมืองใต้ดินนะคะที่ประกอบกันเป็นห้องต่างๆ
อืม
ที่สลับซับซ้อนสร้างเมื่อ
ครับ
แปด ศตวรรษก่อนคริสตกาลนั่นเองค่ะจนถึงตอนนี้
โอ้โหแปดร้อยปีก่อนก่อนคริสตกาลนะฮะ
ใช่ค่ะ เขาก็ยังไม่รู้นะคะว่าใครเป็นคนสร้าง
เมืองนี้เนี่ยฮะคาดว่าอาจจะสร้างขึ้นเพื่อเป็นหลุมหลบภัยสำหรับลี้ภัยสงครามหรือภัยพิบัติทางธรรมชาตินะฮะวิเคราะห์จากโครงสร้างทางสถาปัตยกรรมอยู่แล้วก็เหมือนจะเป็นหลุมหลบภัยหลุมหลบภัยแสนสบายในวันสิ้นโลกเลยทีเดียวมีทางไปยังแหล่งน้ำใสสะอาดแถมบ่อน้ำก็มีจุดเชื่อมออกไปยังพื้นดินภายนอกได้อีกนะครับแล้วก็เผื่อไว้นะสำหรับผู้มีผู้ประสงค์ร้ายบนพื้นดินใส่ยาพิษเข้าไปเมืองทั้งเมืองประกอบด้วยเขตที่พักอาศัยส่วนตัวมีร้านค้ามีห้องสาธารณะก็คล้ายๆเหมือนเป็นสวนสาธารณะนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
มีสุสานมีคลังสรรพวุธคอกปศุสัตว์ช่องทางหนีฉุกเฉินมีโรงเรียนด้วยนะฮะโอ้โห
อ่า คืออยู่ใต้อยู่ใต้เนี่ยคือมีครบเลย
โอ้โหนี่ผมดูแล้วนึกถึงอุโมงค์เวียดกงที่เวียดนามเหมือนกันนะฮะ
อืม
อารมณ์คล้ายๆกันเลยนะฮะ
ค่ะแต่เขาบอกว่าที่สุดๆยิ่งกว่านั้นนะคะ ที่พูดมาทั้งหมดนี้ค่ะ เขายังขุดค้นกันได้ไม่ครบเลยด้วยซ้ำค่ะ
คือยังเจอไม่หมด
ใช่แล้วคือยังมีพื้นที่ที่ยังไม่ได้สำรวจอีกเยอะเลย
อืม แม่เป็นยังไงฮะเจอแค่เมืองแรกแห่งแรกเข้าไปก็น่าทึ่งกันขนาดไหนนะครับสำหรับเรื่องราวดีๆในช่วงวันขึ้นปีใหม่ไปดูแห่งที่สองกันเลยดีกว่านะครับเป็นเมืองใต้พิภพอีกแล้ว
อืม ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะ
คูหาใต้พิภพ
เฮาซาเฟรนีค่ะ
นี่เป็นแหล่งสร้างเสียงสุดน่าทึ่งใต้ดินที่เกาะมาลตานะฮะมีสิ่งก่อสร้างทางทำจากหินเมกะลิตขนาดใหญ่ที่ชาวบ้านเรียกกันเท่ๆว่า Hypogeum of Hal Saflieni นะฮะถูกค้นพบโดยบังเอิญในปีคศ
อือหือค่ะ
หนึ่งพั พันเก้าร้อยสอง เมื่อคนงานนะฮะขุดหลุมลึกไปจนถึงเพดานของห้อง
ค่ะ
และที่สยองสุดๆก็คือค้นพบโครงกระดูกมนุษย์ เจ็ดพัน โครง
โอ้
โอ้โห
เขาบอกว่าโครงกระดูกนี่แอร์อีแบบแออัดยัดเยียดอยู่ตรงทางเข้าเลยนะคะแต่เขาบอกว่าคนเราเนี่ยก็ใช่ว่าจะกลัวตายกันทุกคนแทนที่จะวิ่งหนีเผ่นราบ
อืม ฮะ อ่า คือเป็นผมนี่วิ่งวิ่งแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ แต่เขากลับเดินสังเกตรอบๆค่ะ
อืม
แบบไม่สังเกตสักนิดนะว่าโครงกระดูก เจ็ดพัน โครงหันหน้ามาทาง เอ่อเขาเรียกว่า
หนีตายมาก่อน
ใช่
ก็เป็นโชคดีนะฮะที่การที่เขาไม่ได้ไปกลัวหนีไปออกไปนี่นะฮะ
ค่ะ
ได้ค้นพบข้อเท็จจริงอันน่าทึ่งนะฮะโครงสร้างใต้ดินสามชั้นเนี่ยสร้างด้วยหินเมกะลิตที่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนสร้าง และสิ่งที่เราทึ่งได้อีกก็คือเสียงของผู้ชายที่ยืนอยู่ตรงกลางห้องสามารถสะท้อนให้ได้ยินกันทั่วถึงเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็จะมีผลต่อเมื่อเป็นเสียงที่อยู่ในช่วงความถี่ระหว่าง
อื ม โอ้โห
เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ก็คือเฉพาะเสียงผู้ชายเท่านั้น
ค่ะ
ถ้าเป็นเสียงแหลมๆของผู้หญิงก็จะไม่ค่อยได้ยินอะไร
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ชายนะฮะแล้วไปแผดเสียงนะฮะในความถี่หนึ่งร้อยสิบเฮิรตซ์เสียงที่ยินทั่วทั้งคูหาก็จะเหนี่ยวนำให้สมองเหมือนตกอยู่ในภวังค์
อืม ค่ะ
เหมือนกับการกระตุ้นสมองในส่วนที่เป็นความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ด้วย
อ่า
ยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆสำหรับพื้นที่แห่งนี้นะครับก็คือถ้ามีคนร้องเพลงอยู่ตรงกลางห้อง
ค่ะ
คุณก็จะสามารถเข้าใกล้ประสบการณ์ทางศาสนา
โอ้โห
ของตัวเองได้มากขึ้นก็คืออินไม่มากขึ้นนั่นเองนะฮะ
ค่ะ แต่ดูมันลี้ลับมากคือเป็นหินอยู่ข้างใต้ใช
เหมือนเป็นเวทีคอนเสิร์ตหรือเปล่านะอืม
่ แต่เหมือนเขาสร้างดีคือเหมือนเสียงแบบ มันสามารถก้องไปได้ยินไกล
อาจจะไว้ใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาได้ด้วยนะฮะตรงนี้อืมเยี่ยมจริงๆ
ใช่แล้วค่ะ มาดูอีกหนึ่งที่นะคะ นั่นคือเขื่อนโบราณมาริบค่ะ
อือหือ
ที่มีอายุการใช้งานกว่าพันปีนั่นเอง
ครับผม นี่เลยนะฮะเยเมนนะฮะ ขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของฝุ่นและความแห้งแล้งก็เป็นเหตุให้อาณาจักรเซเบียนโบราณสร้างเขื่อนขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อ เจ็ดร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตกาลนี่
ใช่ค่ะ เขื่อนนี้นะคะ เกือบถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งอัศจรรย์ของโลกอย่างเป็นทางการ แต่ว่าในที่สุดก็ไม่ได้เป็นค่ะแต่ว่าเป็นที่ยอมรับในด้านของความสามารถทางวิศวกรรมที่ยอดเยี่ยมนะคะ
อ้าว อืม
ในช่วงก่อนยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมการสร้างเขื่อนใช่ว่าจะแค่โยนโยนหินเป็นรูปครึ่งวงกลมนะ
ครับ <laughs>
มันไม่ง่ายขนาดนั้นค่ะแต่ว่ามันต้อง
อ่าไม่ได้โยนโยนไปนะ
ใช่คำนึงถึงการสร้างคลองเพื่อส่งต่อน้ำประตูน้ำทางระบายน้ำล้นแหล่งกักเก็บน้ำด้วยอืม
อืม ครับ อืม คือคิดเยอะนะฮะ
ใช่ค่ะไม่งั้นแบบคนที่อยู่ริมน้ำเนี่ยตายกันหมดนะ
และ นะไม่งั้นมันจะมีการกั้นน้ำแล้วก็จะทำให้เมืองล่มสลายไปเลยนะฮะชาวเซเบียนคิดเรื่องพวกนี้ก่อนได้จะมีการคิดค้นคอนกรีตขึ้นมาซะอีกนะฮะและแถมเขื่อนนี้เขื่อนนี้นะฮะยังมีอายุการใช้งานมากกว่าพันปีด้วยจะเปรียบเทียบให้ว่าสิ่งก่อสร้างที่เป็นเขื่อนในสมัยใหม่ผมว่าอายุประมาณสักห้าสิบปีเท่านั้นเอง
ใช่ ค่ะ อืม
บางทีก็อยู่ได้มากประมาณร้อยปีแต่โอ้โหเขื่อนนี้มาเป็นพันๆปีเลยทีเดียวนะครับ
ใช่แล้วนะคะเขาบอกว่าเขื่อนนี้มีความยาวประมาณ สองพัน ฟุตหรือว่าประมาณ หกร้อย เมตรค่ะก็คือประมาณเขื่อนศรีนครินทร์บ้านเรา
ครับผม
ในช่วงที่มันใช้งานได้นะคะเขื่อนนี้ได้เปลี่ยนเยเมนโบราณกลายเป็นโอเอซิสอันสมบูรณ์ค่ะที่รู้จักกันในนามของชีบา
โอ้คือเป็นแหล่งเพาะปลูกได้เป็นอย่างดีเลยนะฮะ
ค่ะอืม
แต่ในที่สุดเขื่อนนี้ก็อาจจะแตกเมื่อประมาณปีคริสต์ศักราชที่หกร้อยก็เป็นเหตุให้ การล่มสลายของระบบเกษตรกรรมที่เยเมนก็เลยทำให้เยเมนกลายเป็นทะเลทรายจนถึงทุกวันนี้นั่นเอง
ค่ะ อืม ใช่แล้วอื้อหือแต่ละที่นี่สุดยอดเลยนะ
อืม
คือได้มีการไปขุดค้นพบแล้วคือเมื่อก่อนสร้างขึ้นมากันได้ยังไงโอ้
ครับ ไปดูอีกที่หนึ่งเลยนะครับเมืองภูมาพุนกูนะฮะสิ่งก่อสร้างจากโครงสร้างหินประสานที่ซับซ้อนนะฮะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะนี่เลยนะคะเขาบอกว่า ภูมาพูนกุค่ะก็เป็นเมืองที่สร้างโดยชาวทิวานากุ
อืม
ซึ่งเป็นชนเผ่าโบราณในประเทศโบลิเวียสิ่งที่ทำให้เมืองนี้ค่ะแตกต่างจากเมืองโบราณอื่นๆก็คือในเรื่องของงานสถาปัตยกรรมอันวิจิตรพิสดารที่สร้างจากหินซึ่งช่างหินสมัยนี้ต้องอิจฉาเลยนะว่าแบบสร้างกันขึ้นมาได้ยังไงค่ะ
อืม ครับ อืม
โดยเขาใช้เทคโนโลยีที่ล้าหลังนะคะ พวกเขาเริ่มสร้างงานด้วยหินขนาดใหญ่หลายพันก้อน มาต่อกันเป็นบล็อกเพื่อสร้างสิ่งก่อสร้าง จะว่าไปฟังดูแบบว่าเหมือนต่อเลโก้
ก็คล้ายๆเลโก้นะเออแต่ว่าจริงๆต้องนึกภาพในสมัยก่อนนะที่ไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือ
ใช่ ใช่ไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย
อันทันสมัยในการที่จะตัดหินเลยถ้าดูหินต่างๆที่เขามาเรียงกันนี้มันเหมือนถูกตัดโอ้โหด้วยอุปกรณ์ที่คมกริบเลยนะฮะน้องมิน
ค่ะ ใช่พอดีเป๊ะ
เออ
อืม
น่าสนใจมากเลยนะครับ
ค่ะ
หินก้อนที่ใหญ่ที่สุดนี่นะฮะวัดได้ถึงประมาณ ยาว ยี่สิบห้า ฟุตกว้าง สิบเจ็ด ฟุตก็คือประมาณ สี่สิบ ลูกบาศก์เมตรก็คือบ้านหลังย่อมๆเลยนะหนักประมาณหนึ่งร้อยสามสิบตันนะฮะแล้วก็ตัดเป็นรูปร่างที่ต้องการเท่ากันเป๊ะๆแทบทุกก้อนเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเขาบอกว่าเพื่อที่จะทำให้สิ่งก่อสร้างมีฐานที่มั่นคงค่ะเหล่านักก่อสร้างโบราณเนี่ยก็ได้ใช้เหล็กยึดที่มีลักษณะเหมือนตัวไอค่ะไม่ให้หินแยกจากกันในกรณีที่เกิดแผ่นดินไหว
โอ้ อ๋อ ครับ โอ้โห มีการทำเป็นสลักไว้ด้วย
ใช่คือคิด
นี่ไม่น่าเชื่อนะ
ใช่คิดไว้แล้วอ่ะ
ว่าเป็นมนุษย์โบราณทำนะ
ใช่ค่ะ
ผมว่ามนุษย์ต่างดาวทำแน่นอนเลยอันนี้ที่อยู่ที่ Area ห้าสิบเอ็ดเนี่ย
ไม่ใช่อะค่ะ ไม่ไม่ใช่ค่ะ
เราไปดูสถานที่สุดท้ายเลยนะครับที่น่าทึ่งมากๆเลยนะครับนี่คือโกเบคลีเทเป
ค่ะ ค่ะเป็นสิ่งก่อสร้างที่สร้างขึ้นก่อนมนุษย์จะคิดค้นเกษตรกรรมอีกค่ะอาจารย์คะเราต้องย้อนกลับไปนะคะการที่คศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ
ครับ
นักสำรวจในตุรกีใช่มีเยอะเนาะเขาบอกว่าได้พบสิ่งก่อสร้างที่ฝังอยู่ใต้ดินประกอบไปด้วยเสาหินขนาดใหญ่
ตุรกีอีกแล้ว อืม ครับ อืม
เรียงตัวเป็นวงกลมค่ะคล้ายกับ
ฮะ
Stonehenge นะคะเสาบางต้นสูงสามสิบฟุตค่ะกว่าเก้าเมตร
เก้าเมตรเก้าเมตรนะฮะสามชั้นนะฮะตึกสามชั้นนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ อืมแต่ที่ทำให้พากันช็อกนะคะนั่นคือสิ่งก่อสร้างนี้ค่ะมีอายุเก่าแก่กว่า Stonehenge รวม หกพัน ป
โอ้โหอะไรมันจะเก่าขนาดนั้นนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่างที่บอกไว้แล้วสิ่งก่อสร้างเหล่านี้มีอายุเก่าแก่นะมันเก่าขนาดเกิดก่อนมาที่มนุษย์จะคิดค้นทำการเกษตรกรรมขึ้นมาอีก
ี อืม ค่ะ
ง่ายๆก็คือมันอยู่ในยุคที่คนกำลังวิ่งไล่ช้างแมมมอธนั่นเองนะยังไม่ได้มีการปลูกพงปลูกพืชอะไรประมาณนี้นะการค้นพบครั้งนี้นะครับ
ค่ะ ใช่แล้ว
National Geographic ถึงขั้นขนานนามว่าเหมือนไปเจอว่ามีคนสร้างเครื่องบิน Boeing เจ็ดสี่เจ็ด ในชั้นใต้ดินด้วยมีดเลย
โอ้โห
ขนาดนั้นเลย
ค่ะ เขาบอกว่าการค้นพบเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่สมเหตุสมผลเลยสักนิดค่ะ
ครับ
เพราะที่เรารู้ๆกันมาคือมนุษยชาติเริ่มก่อสร้างหลังจากเรียนรู้วิธีการทำเกษตรกรรมแล้ว
อ๋อ
แต่เนื่องมาจากว่าเมื่อปลูกอาหารได้เองแล้ว คนก็เริ่มว่างที่จะมาสร้างสิ่งก่อสร้างเหล่านี้นั่นเอง
อืม ก็จริงๆก็เป็นขัดแย้งกับทฤษฎีที่เราเคยเชื่อมาตลอดนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีการไปขุดค้น เจอโครงกระดูกอีกมากมายนะฮะ ก็น่าจะเป็นการใช้สัตว์ในการสังเวยนะครับ ซึ่งเหล่านักโบราณคดีเชื่อว่าสิ่งก่อสร้างเหล่านี้อาจจะเป็นสิ่งก่อสร้างทางศาสนานะครับ แล้วก็แน่นอนนะด้วยศรัทธาแรงกล้านี้ทำให้สามารถสร้างสิ่งก่อสร้างใหญ่มากมายขนาดนี้ขึ้นได้เลย โดยที่มาจากหินล้วนๆเนี่ยไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทำมาจากโลหะเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ อืม
แหม
แต่จะว่าไปจะสร้างเมื่อไหร่ก็แล้วแต่แต่ก็ต้องนับถือจริงๆนะคะว่าโหสุดยอดจริงๆ
อืม ใช่ครับ
สร้างขึ้นมาได้ขนาดนี้จริงๆ น่าจะมีอีกหลายที่นะในประเทศในโลกของเรานะที่เป็นสิ่งก่อสร้างแบบนี้นะคะ
อืม ใช่ครับ
เอาล่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตาม Like สาระช่วงสุดท้ายค่ะ
ครับผม